อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Thanamesz Sirachaiphas กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปเปิดนะเอ่อทำงานส่วนตัว อี พี ที่สี่กันอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้มีสี่ขวดก็ตรงตามเอ่อ อี พี เลยนะครับ มีสี่ขวดนะครับ นี่นะคะทั้งหมดนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมากรอกพร้อมกันนะครับผม อ่ากรอกพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่เริ่มจากขวดแรกกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เออเฮ้ยอู้ กล้องตกนะครับเดี๋ยวเราเอามาอยู่ในนี้ดีกว่า กล้องจะได้ไม่ตก นี่นะครับ ได้เสียงน้ำหรือเปล่า <laughs> นี่นะครับ เรากำลังกรอกขวดแรกกำลังจะเต็มนะครับไม่รู้ว่ากี่นาทีนะครับเพราะมันแค่แป๊บเดียวเองนะครับผม นี่นะครับมันน่าจะแป๊บเดียวละมั้งนะคะอ่าฮะ โอเคได้แล้วหนึ่งขวดนะครับผม ต่อไปขวดที่สองเลยนะครับผม เดี๋ยวทำก่อนถึงนะถึงถึง โอเค นี่นะครับผมได้แล้วนะครับนี่ นี่นะครับเว้ย บางคนก็จะบอกว่าอยากอยู่ในตู้ครับโอเคครับผมบ๊ายบายเจอกันนะ บ๊ายบายเจอกันนะครับ อยู่ที่แค่ประตูนะเปิดตู้ออกมานะครับผมมาแล้วนะครับผมมาแล้วนะครับผมนี่นะครับโอเค คนที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปคนที่สามนะครับผม ถ้าผมมีขวดแล้วผมมากรอกน้ำนี่ผมก็จะถ่ายคลิปเป็นประจำเลยนะครับผม โอ้มือเปียกแล้วเนี่ยครับ เนี่ยครับมือเปียกเลย นี่นะครับผม นี่นะครับ เหลืออีกสองคนนะครับผม นี่นะครับอ้าโอเคใส่ขวดที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปเราก็จะไปขวดที่สี่กันเลยนะครับผม นี่นะครับ เอ็น เอ็น อันนี้สามนาทีกว่า เดี๋ยวเราเอามาเข้าตู้เย็นพร้อมกันเลยด้วยนะครับ เดี๋ยวว่าผมต้องไปหาถุง โอ้เนี่ยมีถุงอยู่พอดีเลยนะครับผม เราอาจจะทำเอ่ออาหารตามสั่งขายอยู่บนห้องก็ได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ปิดร้านเพราะโควิดนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับผม อุ้ยโอเค เสร็จขวดที่ เสร็จขวดสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นี่มีอยู่สี่ขวดนะครับ เดี๋ยวผมใส่ถุงก่อนนะครับผม เอาถุงมาใส่ก่อนนะครับ นี่นะครับ เหมือนเราขายน้ำเลยนะเนี่ย